สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีอาจารย์ที่เคารพรักทางช่องลีถองจี Channel ของกระผมด้วยละกันครับจำเรียบสู่จุงกะสวัสดีแมวบองปโอนกรุบกรุบขเนียด้วยละกันครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับมาบ้านของพี่ปรีชาก็เลย ต้องเวะครับพี่น้องนะฮะเพราะว่าบ้านของอาจารย์วินัยนี่ห่างจากบ้านอาจารย์ปรีชานี่ ไม่ถึงสองโลนะครับก็เลย มาถามไถ่จากรถก่อนนู้นเพิ่งจะทำไปเองนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับหมดเกลี้ยงเลยครับพี่น้องนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมีเหลือแล้วก็จะมีเข้ามาอีกบางส่วน เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเหลือกันบ้างนะครับอันนี้ก็โดกคลิปเก่าเนาะโอ้แหลมเหลือดูสองนี่ บี วี มาใหม่ครับนั่งร้านก็มีเครื่องมือ นี่ครับผม power เข้ามาสองตัวอีกแล้วโอ้ รู้สึกว่าอาจารย์วินัยนี่แกจะฉุกโฉลกกับ power ตระกูล Music เหลือเกิน นะครับนับคลิปได้เลยนะครับมากี่ครั้งก็จะ วนเวียนเข้ามาตลอดอ๋อมีดอกโปรยูโรเทคก็มี อืมคอมห้าสิบอ๋อมีกลองไฟฟ้าอีก มาสิบรอบก็มีของให้ทำทั้งสิบรอบเลยลูกพี่ผมนี่สวัสดีครับผม ไอ้หนุ่มรูปหล่ออันนี้น้องชายนะครับผมต้องใช้คำว่าน้องชายคือ อาจารย์วินัยน้องผมนะอาจารย์อายุเท่าไหร่เลยนี่
สามสิบต้นต้น
สามสิบ อืมนี่ก็ยังอยู่ใน กำลังอ้อๆเลยว่าอย่างนั้นอ่ะวันนี้ไม่ว่ากัน มีอะไรกันบ้าง
มีมีมานิดหน่อยครับ
คลำอะไรเนี่ย
กล่องไฟฟ้าครับ
<laughs> ทำไมวันนี้ได้กลองไฟฟ้ามานี่ ยี่ห้ออะไรนี่เข้าเหรอเริ่มเริ่มเริ่มอ่านไม่ออกหรอกอืม โบรอะไรนี่ มาเราอ่านก่อนไหมวันนี้เราจะตั้งใจอ่านให้ออก
คลาส คาคลาสโบรอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันครับ
อืม <laughs> อ่ะ ให้ อาจารย์วินัยว่ากันไปตัวนี้คือยังไงรู้ไหมว่ามันจะใช้ได้หรือยังไง
ก็ test แล้วครับ
เทสแล้ว
ครับมีคลิปคลิป
ดังปกติ
คลิป test ก็มีอยู่
ตัวนี้มีกระเป๋าให้
มีกระเป๋า มีสายชาร์จ สาย
อืม
อะแดปเตอร์ แล้วก็แจ็ค ออกให้ครับ
อ๋อนี่ตัวนี้คือแทนกลองได้เลยบ่
ครับผม
อืม ขายเลยกี่บาทดีสวยๆแบบนี้
ห้าพันครับ
ห้าพันถ้วน
ครับผม
อ๋ออันนี้ส่งสบายเลยเนาะแบบนี้นี่
กระเป๋าก็มี
โอ้แตกไหม body แตกไหม
ไม่ครับไม่ครับ
มีแต่ถลอกเนาะ
ใช่ครับ
นี่อาจจะมีถลอกบ้างครับผมห้าพันถ้วน
นิดหน่อย ห้าพันถ้วน
เอาแค่นั้นนะ
ครับ
อ๋อเหล็กไม้ ไม้อัดเทนะนี่ มีโลพร้อม
ครับสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับมีล้อ
ด้านในก็อาจจะมีถลอกนิดนึงตรงนี้เขาตัดออกเด้อนี่
ใส่ เครื่องปรุงได้หลายตัวอยู่
อืมนะฮะก็เนี่ยครับตามสภาพสามร้อยห้าสิบบาท
ประมาณห้าสิบเซนครับสูง
อืมมีหูจับด้วยอ่ะคอมห้าศูนย์ มีสองตัว
ครับ ตัว
สวยๆเก้าร้อยบาท
ตัวละเก้าร้อยครับ ครับผม
อืม
เดิมเดิม
เดิมเลยใช่ไหมตัวนี้
ครับ
โอ้เจ๋วเลยเอาฮอน
ฮอนอันนี้ยังไม่ใช้งานนะครับสามร้อยครับ ของ ที โอ เอ
ที โอ เอ
ครับ อินโดนีเซีย
อันนี้เอาแค่สามร้อยบาท
ครับผมใหม่ๆ เสียงดีครับ
เอออ่ะคอม ซีซี
อันละสี่ร้อยพร้อมปากครับ
สี่ร้อยพร้อมปาก
ครับผมของ อี เอส เอส นะแต่หลุด
ของ เค เอส
ครับ
แล้วเหล็กล่ะในที่อยู่ใกล้ๆอันนี้เอาแค่ร้อยเดียวไม่อัดเทนะ
ร้อยเดียวครับ ครับอันนี้ ไม่แท้ครับ
โอ้อันนี้ใส่
สี่ สี่พันห้าพวก เอส พันสอง
โอ้นี่พี่น้องอันนี้ไม้เทนะครับเอาแค่ร้อยเดียวนะ
ครับผม
ดอกสิบแปดนิ้ว
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับอันนี้ใส่หน้าหน้าทอง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวดูนนก่อน อันนี้เอาสองร้อยห้าสิบ
ถอดจากหน้าทองแปดร้อยเอครับ
อ๋อก็แปลว่าพวกตระกูลพันใส่ได้
พันพัน ครับพันเอก็ใส่ได้คนนี้ก็ใส่ได้
อ๋อเอาแค่สองร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
อืมอันนี้สิบแปดนิ้วบ่
ครับเดิมๆเลยครับของ Eurotech ครับ
โปร Eurotech สิบแปดนิ้วทรงเหมือน Challenger เลยเนาะ
ครับ
ได้ดอกละ
นี่ตึงๆเลยใหม่ๆดอกละพันแปดครับ
เออ หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ครับสภาพดีอยู่ครับ
อืม สวยเลย อ่ะสิบห้านิ้วสองดอกนั่นน่ะ
อ่าอันนั้นมันเสียหนึ่งครับสองร้อยป่ะครับ
เสียหนึ่งดังหนึ่งบ่
อันนี้ดังอันนี้เสีย
อ๋อ
นี่อันนี้ดัง
อันดังไม่มีหมวกอันเสียนี่เดิมๆนะ
อันดังไม่มีหมด ครับผม
เอาแค่สองร้อยบาท
สองร้อยคู่ละสองร้อย
เออเอาแล้วก็ตัวไหนอีก กิฟ
อันนี้กิ๊บถอดมาเมื่อกี้กิ๊บซ่อมแล้ววอยเทครับ
ตัวไหนอ่ะ อ๋อตัวหนึ่งสองห้าศูนย์
หนึ่งสองห้าศูนย์ครับดอกดอกละสามร้อยห้าสิบครับ
อืม สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ดังนะ
ดังปกติครับ
เอออ๋อ ตู้ระหำยังอยู่เดี๋ยววันนี้ดูข้างหลังให้ว่าทำไม
อันนี้อันนี้ก่อนไหมเดี๋ยว
เอาตัวไหนได้ดี
อันนี้ บี วี ครับ
บี วี กี่นิ้ว
สิบแปดครับ
สิบแปดนิ้ว
ยี่ห้อ
ขอบเหล็ก มือจับเหล็ก
ยี่ห้อยี่ห้อน็อต
ยี่ห้ออยู่ไหน
นี่ยี่ห้อยี่ห้ออยู่ข้างใน
อ๋อของน็อตบ่
ครับผม
นี่นะ
เดี๋ยวเปิดกรุ๊ปให้ดูเลย
อืมนี่เปิดกรวบให้ดูด้วยนี่ครับผม
นี่
เป็น บี วี เนาะ
ครับ บี วี ใส่ฝาบน
ฝาก็ตามสภาพเลยก็ยัง
บี วี ฝาฝาจะจะประกบสองครับ
อ๋อนี่อ๋อ
เปิดฝา
ของน็อต
ครับ
นี่ตามสภาพประมาณนี้นะครับผม ใบละ
พันแปดครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาท เครื่องมือ กองนี้เลยไหม
อันนี้เสียครับ
โน่เสียมีคราวไหมนี่กองนี้เลย
ห้าร้อยครับทั้งหมดเลยครับผม
หมดนี่นะ ทั้งหมดเลย
ครับเปิดติดนะตัวนี้ก็เปิดติดแต่แต่ไม่สกัด
เออให้ลูกหมูด้วยให้ไอ้นั่นด้วยสามตัวห้าร้อย
ครับ ครับผม
นั่งร้านมีชุดเดียวแบบไหน
เลือเลือชุดเดียวพันพันเดียว
เอาพันเดียว
ครับผม
เอออ๋ออันนี้คือระห่ำใช่ไหม
ครับอันนี้ด้านหลังจะเป็นยังไง
ที่ โอ้นี่ก็จะเป็นแบบนี้เอง
เป็นจะเป็นทีนัทยังไง
อ๋อนี่คือยิงทีนัดใบละเท่าไหร่นะลืมแล้ว
อ่าตอนนี้ใบละสองพันห้าป่ะครับ
สองพันห้าร้อยบาท
มายังแน่นๆอยู่ครับ
เอออ่ะมีอะไรเหลือบ้างฝั่งนู้น ไหนที่บางทีหลุดจองจองมาแล้วไม่เอามีอะไรพอลดให้ลูกค้าเราได้ไหม
อันนี้ อันนี้ใบละเก้าร้อยห้าสิบครับเองครับ
อืมตู้ L
ตัว L นี่เปิดกรุ๊ปให้ดูอีกก็ได้
อืม อ๋อสวยนะไม่อัดเทนะครับผมอันนี้เอาแค่เก้าร้อยห้าสิบ
ครับ ใช่ครับ
อืม
อันนี้ ใบละห้าร้อยห้าสิบครับ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท
ตู้สิบสองอันนี้มาใหม่นะไม่ใช่อันเก่า
อันนี้มาใหม่เลยบ่
ครับเกะแกะจากตัวนั้น
อ๋อมาจากรถนู้น
ครับ
สิบสองนิ้วสองหนึ่งคูณหนึ่ง
แล้วนี่ ครับใส่ มันน่าจะใส่ตรงเป็ดได้ด้วยมั้งจะเป็นหลุมหลุมเป็นสอง step
ใส่ได้มันอยู่ด้านในมันมีหลุบหลุบอยู่ด้านในเออแต่ไม่มีชุดแขวน
ครับ ไม่มีครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ
เออเขาทำแบบเป็นตั้ง อันนี้ใบละ
ห้าร้อยห้าสิบ
ครับเอ้าสายไฟ รถใหม่ โอ้เนี่ยนี่ที่เขาถามใครถามมาเนาะนี่อาจารย์แกตอบผิด
อันนี้ผสมเก่า ผมผมตอบ ตอบตอบว่าขายแล้ว
เออตอบว่าขายแล้วยังอยู่นะครับสายเมน
ที่จริงเขาถามผมนึกว่าถามสายลำโพง
อันนี้เอาแค่พันเก้า
พันเก้าครับ
เออแล้วอันเนี้ยพวกนี้ ยาวเถอะ
อันนี้ประมาณน่าจะสิบแปดเมตรสิบแปดเมตรอันนี้หนึ่งไอ้สองคูณหนึ่งจุดห้าครับ
ครับ
อันนี้สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อสามร้อยห้าสิบยาวนะ
ยาวอยู่ครับ
อืมแล้วตัวเนี้ยอันนี้สี่
อันนี้สองสองคูณสองจุดห้าครับ
ครับ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนี่
มีสิบแปดเมตรขึ้นครับ
อืมตัวไหนอีก
อันนี้อันนี้อันนี้สามร้อยครับ
อืมอันนี้ไม่ยาว
ไม่ไม่ค่อยยาวน่าจะไม่เกินยี่สิบเมตร
ครับ
อันนี้
พวกนี้
อันนี้ก็ใกล้เคียงยี่สิบเมตรครับอันนี้สามร้อย
ครับ
อันนี้อันนี้สามร้อยแปดสิบครับเพราะว่าหัวสเปคคอนน่าจะวายไป
เออแต่อันเนี้ยใครถามมายังไม่ได้ขายเด้อนะครับเข้าใจผิด
อันนี้ ผมลงผิดเลย
เอาไปแค่พันเก้าพอ
ครับ
อืมแล้วก็
อันนี
อะไรนี่
้ อันนี้ห้าร้อยแปดสี่คูณสองจุดห้าครับ
สี่คูณสองจุดห้า
ครับมันมีข้างในสีเส้นครับ
อืม แต่มันจะมีรอยต่อนะอ๋อเขาต่อเป็นหัวหัวสเปคคอนเฉยๆ
คือเขาเขาเขาแยกแยกสเปคคอนเฉยๆครับนี่
เออ
ก็ไม่ใช่รอยต่อนี่เป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้จะเป็นสี่
น่าจะสิบแปดเมตรสิบแปดเมตรขึ้นนะผมผมดึงเล่นๆดูเมื่อกี้
ครับ
ห้าร้อยครับนี่ เป็นเมตรเส้น
อันนี้ห้าร้อยบาท
ครับผม
อืมแล้วก็
เครื่องปรุงไหม
ไปที่ power ไหมหรือว่าอะไรดีกันก่อนอ้าวเครื่องปรุงเหลืออะไรกันบ้างมีรถกระหน่ำ summer sale
อันนี้เกะมา
เอ็กเตอร์เอ้า
เอ็กเตอร์ volume หายครับหกร้อยครับ
หกร้อยบาท
ตัว volume หายใช้ได้ปกติ
ครับ แล้วก็มาที่
ตำหนิตำหนิตัวนี้ครับ อันนี้ volume หัก
เออ pre jumper
jumper ครับ
ครับ
นี่ดูข้างหลัง
โอ้มี sub อย่างดี แต่ว่าปุ่มมันหาย
ปุ่มหักสายสายช่างเลยครับนี่
เออ
เอาหกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบบาทอ๋ออันนี้ cross บ่นี่
ดังดีอยู่นะ
อันนี้ cross
cross cross เอ็กเตอร์ครับ
ครับสวยดี
สามทาง
อันนี้ได้กี่บาทเก้าร้อย
เอาเก้าร้อยครับ ครับผม
อ้าวปลั๊กไฟสวยๆเลย
ปลั๊กไฟมือหนึ่งเลยยังไม่ใช้งานนะ
ครับ
พันเดียวครับ
อันนี้เอาแค่พันเดียวเออ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ พันห้าครับ
อืม
อี คิว สองชั้น
พวกนี้ก็ตัวเก่าเนาะ
ครับอันนี้ มีพระจองว่าจะโอนเย็นนี้ครับ
อ๋อ แล้วก็เหลือปรี
อันนี้ห้าร้อยครับฟรีรวมครับห้าร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อยปรีรวม
ครับนาลายนี้เขาโอนไว้แล้วครับ
ครับ โอ้เรียบร้อยหมดแล้วเอาแล้วที่กลองนี่คืออะไร
ครับ ไอไอขาขาไอกลองนี่แถมไปให้ครับ
อ๋ออันนี้จะได้กับขากลอง
ครับ
อ่ะมิกยังอยู่ครับผม
มิ ไม่ไม่คนละตัวครับนี่นี่อันนี้ยามาฮ่าครับ
อันใหม่บ่ อ๋ออันนี้มากับชุดเหมาใหม่อันนี้ยามาฮ่า
ครับไอ้วันนั้นวันนั้น เอ็น พี
อืมไปหมดแล้ว
ครับ อันนี้
อันนี้เป็นยามาฮ่า
สองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อยบาท
ครับใช้ได้ปกติครับ
เออเอา
ใหม่มากเลยตัวนี้
เออวันนี้ใหม่มากพี่น้องนี่
เจ้าของใช้ในบ้านซื้อมามือหนึ่งครับ
นี่ไม่เอี่ยมเลยครับผมมาตัวที่ถูกโฉลกเราบ้างมาทีไรก็ได้เจอตลอดมิวสิกแปดร้อยแต่ด้านใน
ด้านในประกอบมาครับ
โอ้ทำไม
ชุดอันนี้ตำหนิคือไฟ ยู วี ไม่มีแต่แต่ผมมีเขาเจ้าของก็ถอดไว้ให้เพราะว่ามันใส่ไม่ได้อะมันก็ว่าไปประกอบแล้วมันติดติดตัวนี้
อืมเออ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 
แต่ผมแถมให้ครับเผื่อใครไปมี
แต่ว่าดูพี่น้องซิงยาวมากสิบแปดข้างละ สามสบายเลยนะนี่เนาะใช่ไหม
ของว่าเจ้าของว่าข้างละสี่
เออ
อันนี้ข้างละสามสิบตัวนะครับ
เออ
สามสิบตัว
เอาว่ามาเลยตัวนี้
นอกหนัก หกพันเก้าครับ
หกพันเก้าร้อยบาท
ครับผม
จีฮัมไหม
ไม่ครับ
อันนี้ลงเทสมาแล้ว
ครับแต่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคลิปให้ครับก่อนส่งครับโอนมา
ก่อนที่จะเอา อ๋อแต่นี่คือรับประกันเลย
ครับ
หกพันเก้าร้อยบาท
ครับผม
ตัวนี้เดิมไหม ผมว่าเดิมนะ
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เดิมครับ
อ๋อนี่เฟสเป็นอะไรนี่ บี ยู แซด เก้าศูนย์หก โอ้
อันนี้ห้าพันเก้าครับ
อันนี้เอา ห้าพันเก้าร้อยติดหมดไหม
ครับผม ติดหมดครับ
ใช้งานได้ปกติไม่จีไม่ฮัมนะ
ครับ อันนี้ปกติไฟจะวิ่งยาวนี่ไปแก้สายท่านี้ให้มันเป็นไฟหยดนะ
อ
วิ่งหยดื
มแก้ได้ด้วย
จะมีสเต็ปมันของมันอยู่
เออนะครับผม มีตัวไหนอีกเอ้า
อันนี้คนถามมาเยอะเลยว่าเบอร์อะไรผมดูแล้วหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกครับ
อ๋อ ดูแล้วใช่ไหม ตัวนี้เป็นเฟสหนึ่งเจ็ดหก
ดูดูข้างบนไม่รู้แต่ตะแคงดูข้างล่างจะเห็น
อืมอ่ะตัวนี้ดูให้แล้วหนึ่งเจ็ดหก
อยู่ข้างล่าง ครับหนึ่งเจ็ดหกครับ
เป็นของ Engineer
เอนจิเนียร์เจ็ดพันห้า
ราคาเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ครับ
ครับ
แรงเกินเกินตัวแน่นอน
เออตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้กันหอนครับ
กันหอน
อันนี้ยังไม่ใช้งานเลยครับ
อ๋อ
ขายพันห้าพอครับ
เอาพันห้า
เหมือนได้มือหนึ่งครับ
เออ
กล่องครบ
นี่อันนี้กันหอนนะครับผมพี่น้องเอาไปใช้งานกันเองแล้วกันครับผม
ครับ ครับ รองรองมือหนึ่งเลยครับ
อืมเอามาก็ไม่ได้ใช้หรอกมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะเจ็ดห้าศูนย์มีคนจองอย่างสองอันนี้
โอนมาเมื่อกี้เลยครับ
อ้าวเรียบร้อยแล้ววะ
ครับรอแพ็คส่ง
โอ้นะครับแล้วบนเตียงมีอะไรเหลือไหม
ไหนครับ บนเตียง
อืม
อันนี้สองสองคูณสองจุดห้าครับ
สองคูณสองจุดห้าเหลือม้วนเดียว
ครับผม
ยาวก็น่าจะประมาณ
สิบห้าเมตรขึ้นครับ
สิบห้าเมตรขึ้น
ครับ
กี่บาท
มันมีสามเส้นเลยครับแต่พวกเราตีไปไปสองสองพอเนาะก็ใช้แค่สอง
อืม
สี่ร้อยครับ
อันนี้เอาสี่ร้อย
ครับ
เออแล้วก็เหลือมิดโลตัวนี้
กิโล ดอกละสองพันครับ
สองพันถ้วน
ครับ
นะครับ อืม
หนักนะครับนี่
ก็
เก้าสิบแปด
พอได้นะคลิปนี้ก็ของใหม่หลายชิ้นเลยนะครับโอ้โหสามวันเองเนาะ
แกะแกะเมื่อเช้าเองครับไอ้ชุดนี้
เออนะครับ เนี่ยได้มาให้พี่น้องได้ชมมาก็ต้องได้อยู่แล้วครับผมไปร้านน้องชายต้องจอดครับพี่น้อง นะฮะ มีใครติดต่อมาให้ไปเหมาตรงไหนอีกไหมช่วงนี้
ก็ มีมีครับ
วันไหนอีก
ก็ดูอีกสักวันสองวันนี่แหละครับรอรอคือเขาเขายังไม่หยุดงานนะครับ
อืม อ๋อ
ให้ตรงวันอาทิตย์ครับเป็นปกติ
ก็พี่น้องท่านใดที่จะขายก็ทักมาได้ แต่ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกเนาะ
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มาอีก อันนี้คิดออกไหมว่าอยู่ตรงไหนอีก มีซ่อนอีกไหม
ยังคิดไม่ออก
รีบออกอีกไม่รู้ไปซ่อนให้ตรงไหนอีก อ่ะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่าง โทรมาเลยเดี๋ยวพี่น้อง add ไลน์มาอย่างเดียว หมดแล้วใช่ไหม
ครับหมดแล้ว
ไปจ้ะพวกเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
ครับครับผมครับ
สวัสดีครับผม